สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป มีข่าวด่วนประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด มาแจ้งข่าวดีพี่น้องอสมครับ บ่ายสี่โมงสิบห้านาทีครับโดยประมาณแจ้งข่าวดีพี่น้องอสมครับ ฟังครับ วันนี้ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้า ให้ประกาศ นะครับ ตราพระราชบัญญัติขึ้น โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา นะครับ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่ง จากการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ทำให้กฎหมาย งบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด ก็คือพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด มีผลบังคับใช้ นะครับ ซึ่ง พอมีผลบังคับใช้แล้ว กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ย้อนหลัง ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหกเป็นต้นมาครับ ทีนี้ งบประมาณ ที่จะจ่ายค่าบริการอสมก็อยู่ในกฎหมายนี้ด้วยเพราะว่ากฎหมายนี้เป็นการ เป็นการตรากฎหมายขึ้นเพื่อให้มีการใช้จ่ายงบประมาณของประเทศถูกต้องตามกฎหมายทุกกระทรวงทบวงกรมกำลังรอกฎหมายนี้อยู่นะครับ รวมถึงค่าบริการอสมก็รอกฎหมายนี้อยู่ซึ่งกระทรวงสาธารณสุข ก็อยู่ในมาตรา ยี่สิบห้า นะครับงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานในกำกับนะครับ ในส่วนของ ค่าบริการอสม อยู่ในงบของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ก็กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องอสมเพราะว่า ต่อจากนี้ไปนะครับเมื่อกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสบสนะครับ ก็จะได้เบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณต่อไปนะครับ เมื่อเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณได้แล้วก็จะได้ดำเนินงานประสานกับกรมบัญชีกลางจัดทำระบบ การโอนการจ่ายตรงเข้าบัญชี จ่ายตกเบิกย้อนหลัง ในส่วนที่ยังไม่ได้รับอีกเดือนละพันตั้งแต่เดือนตุลาคมสองห้าหกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องอสมขั้นตอนต่อไปก็รอพี่น้องอสมรอรับการตกเบิกย้อนหลังได้ตั้งแต่ตุลาหกหกเป็นต้นมานะครับ ที่พี่น้องยังไม่ได้อยู่เดือนละพันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือหลักใหญ่ก็คือกฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว ทีนี้การเบิกจ่ายงบประมาณเราก็จะอธิบายต่อเลยนะครับ การเบิกจ่ายงบประมาณกรมสปสกระทรวงสาธารณสุข ก็จะรีบเบิกงบประมาณ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน พรุ่งนี้ยังเบิกงบประมาณไม่ได้ เพราะว่า เป็นวันหยุด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เป็นวันหยุด ก็ถ้าเร็วทำเร็ว ก็น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยน่าจะส่ง เรื่องขอเบิกจ่ายงบประมาณ ถ้าทำเร็วนะครับ ส่งเรื่องขอเบิกจ่ายงบประมาณไปยังสำนักงบประมาณต่อไป นะครับ ถ้าหากว่าได้งบประมาณมาไว พี่น้องจะได้รับการตกเบิกย้อนหลังตั้งแต่ตุลาหกเป็นต้นมา ส่วนที่ยังไม่ได้รับอยู่เดือนละพันนะ นะครับ ก็จะได้ไว นะครับ เบิกงบประมาณไวได้ไวก็จะได้รับการตกเบิกไว ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่า มีการคาดการณ์กันว่านะครับ น่าจะ ได้ในเดือนพฤษภา แต่อาจเป็น ช่วงหลังช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภานะครับ ไม่น่าจะทันพร้อมกับจ่ายค่าป่วยการของเดือนเมษายนที่จะจ่ายวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด เพราะว่าประมาณสักวันที่ ยี่สิบเก้า จึงจะเบิกงบประมาณ นะครับ ซึ่งโอกาสที่จะได้รับงบประมาณมาไวและสามารถจ่ายตกเบิกทันพร้อมกันกับจ่ายค่าบริการของเดือนเมษาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี่ โอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นก็คงยากอยู่ การตกเบิกก็คาดว่าน่าจะเป็น หลังจากจ่ายค่าบริการของเดือนเมษายนไปแล้ว จึงจะมีการจ่ายตกเบิกย้อนหลังในเดือนพฤษภาต่อไป อันนี้คาดการณ์นะครับ แต่ความจริงจะได้พฤษภาหรือไม่ ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดต่อไป เราก็จะติดตามข่าวนั้นมาเล่าให้ฟังทันทีเมื่อทราบวันจ่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทราบแล้วว่ากฎหมายบังคับใช้แล้ว เรื่องงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ขั้นตอนต่อไปกระทรวงสาธารณสุขต้องเบิกงบประมาณนะครับ เราก็จะติดตามข่าวต่อไปว่า สามารถจ่ายให้พี่น้อง ตกเบิกย้อนหลังนั้น จ่ายได้วันที่เท่าไหร่กันแน่ ซึ่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะออกประกาศข่าวออกมาว่า เมื่อเขาพร้อมจ่าย เขาจะออกประกาศข่าวว่าวันที่เท่าไหร่ ได้เงินค่าบริการพี่น้องอสม เราก็จะเราก็จะติดตามข่าวเหล่านั้น มาแจ้งพี่น้องอสมทันทีที่เราทราบข่าวครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ